จังหวัดนนทบุรีนะครับของกลางก็ ประมาณก็เกือบเกือบหนึ่งล้านเม็ดนะครับการสายตรวจและการพิเศษนั้นจับกุมได้เมื่อวันที่เก้า นะทั้งสองเคสก็เป็นผลผลการปฏิบัติของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการของการขยายผลตามที่ท่านรักษาการ รับนโยบายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีมาในส่วนของการ ยึดทรัพย์ นะครับแม้ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นจะยึดทรัพย์ได้เยอะแล้วนะครับ เกินกว่าเป้าที่กำหนดแล้วแต่ก็ท่านผู้บัญชาการก็เร่งรัดนะครับเพิ่มเติม นะครับในส่วนของผู้ค้ายาเสพติด ทั้งสองคดีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางทางผู้ปฏิบัติคุณท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการท่านแถลงในส่วนรายละเอียดกับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอเชิญกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก่อนนะครับสายตรวจกันนะครับ
กลุ่มในครั้งในครั้งนี้นะครับเราได้รับทราบว่า ครับ ขอขอขอบอกอันนี้ของสืบหนึ่งนะเดี๋ยวสืบหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
ครับจำหน่ายครับก็ทางทางเราได้ทราบจากสายนะครับอ่าอ่าก็ตามที่สายรายงานมาครับก็นัด นัดให้สายมาส่งของครับแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ที่สภ.ไทรน้อยนนทบุรีครับอ่าเสร็จแล้วอ่า รู้ตัวก่อนก็เลยเฝ้าติดตามนะครับอ่าโดยอ่าเฝ้าจากรถแล้วก็อ่าสิ่งของที่ทิ้งไว้ครับ
ของสายตรวจการพิเศษครับ
การพิเศษนะครับก็สืบเนื่องเราจากการสืบสวนทราบมาว่า ขอขอสไลด์สไลด์ได้ไหมครับ จากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยได้มีการทั้งยาไอและยาบ้าเนี่ยอยู่บริเวณประชานิเวศแถวถนนงามวงวานจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับ เราได้เราจึงได้มีการสืบสวนขยายผลและก็ติดตามสะกดรอยนะครับจนกระทั่งได้ทราบว่า กลุ่ม ผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการไปรับยาเสพติดมาจากบริเวณถนนบายพาสจังหวัดสระบุรีนะครับโดยใช้รถยนต์ ก็ อันนี้จะเป็นรถที่ใช้บรรทุกนะครับอันนี้คือกลุ่มผู้ต้องหานะครับทั้งสองคนนะครับ เราจับได้จริงๆทั้งหมดสี่คนต่อไปเลยครับ อันนี้ต่อไปเลยครับ อันนี้เมื่อเราตรวจค้นภายในบ้านนะครับก็จะมีอันนี้คือผู้ต้องหาที่ขับรถ Xpander นะครับอันนี้จะเป็น แฟนของคนนี้นะฮะซึ่งภายในห้องบริเวณนี้ จะมียาบ้าซุกซ่อนเอ้ยจะมียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่อีกจำนวนหนึ่งประมาณ สามสิบหกกิโลกรัมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นยาไอซ์ที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องดังกล่าวจะมีการบรรจุแบ่งเป็นหีบห่อด้วยนะครับซึ่งผู้ต้องหาก็รับจริงว่ามีการแบ่งบรรจุเป็นหีบห่อห่อหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณหนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ อันนี้จะเป็นห่อที่บรรจุนะฮะซึ่งบริเวณนี้เราให้กองพิสูจน์หลักฐานมาเก็บลายนิ้วมือแฝงหมดแล้วนะครับเพราะว่าภรรยาไม่ใช่ภรรยาแฟนเขาเนี่ยยังให้การภาคเศษอยู่นะครับ ต่อไปเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกลุ่มของคนขับรถนำผู้ต้องหาอีกสองคนนะครับ คนนี้จะมีคนหนึ่งชื่อนายเกม รถจริงๆที่ใช้เป็นรถนำในวันที่เกิดเหตุจะเป็นรถยนต์ เอ็ม จี แซด เอส นะครับซึ่งเมื่อเมื่อถูกจับเนี่ยบริเวณคอนโดเนี่ย ผู้ต้องหามีอยู่หนึ่งคนเนี่ยจะมีกุญแจรถอยู่หนึ่งดอกซึ่งกุญแจดอกนั้นก็คือรถซีวิคคันนี้นะครับ เมื่อเปิดท้ายรถซีวิคจะเจอยาบ้าอยู่สอง สองแสนเม็ดซึ่งรถคันดังกล่าวเนี่ยเมื่อปี หกสี่ ได้ใช้ก่อเหตุมาแล้วแล้วเราเคยจับกุมมาแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องหาคนที่ถูกจับกุมในคดีนี้ได้พ้นโทษออกมาแล้วนะครับเมื่อปี หกสิบหก แล้วก็ได้มาก่อเหตุในคดีนี้ซ้ำอีกนะครับ อันนี้คือยาบ้าที่เรา เราค้นตรวจค้นได้บริเวณท้ายรถซีวิคนะครับ ก็จึงได้จับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คนนะครับแล้วก็มีการยึดทรัพย์บางส่วนทั้งมีเกี่ยวกับพระเครื่องเลี่ยมทองแล้วก็เป็นกรอบเลี่ยมทองแล้วก็มีรถยนต์ทั้งหมดสามคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับขอบคุณครับ
ผมจำได้เพราะว่าเคยแถลงข่าวไปเมื่อปีหกสี่ชื่อในเกมน่าจะเป็นผู้หาคนที่สอง นะคนที่คนที่สาม
คดีอะไรครับท่าน
อ่าสมัยก่อนชื่อชื่อชื่อหลอหลอเกมนะครับผมจำได้คนนี้ จับกุมสมัยผมเป็นเป็นผู้บังคับการหรือเป็นรองผู้บัญชาการเนี่ยเป็นผู้บังคับการสายตรวจการพิเศษอยู่สองปีครับ
ตอนนั้นคือเขาโดนจับคดีอะไรครับ
ตอนนั้นก็มีก็มียาบ้าอยู่ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายแต่ยาบ้าตอนนั้นน่ะเป็นรายใหญ่แต่ตัวเขาเองเนี่ยมียาบ้าอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าเม็ดนะครับจำคุกไปสองปี
ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคนที่ร่วมกระบวนการ และในส่วนของเอ่อ ของสืบนครบาลหนึ่งครับที่ว่าจับพริตตี้พริตตี้คนนี้ครับเป็นบุคคลพริตตี้ที่แบบว่าถึงขั้นมีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดังไหมครับ
อันนี้ต้องให้ทางนครบาลหนึ่ง
ครับเป็นอดีตครับ
เขาทำคนเขาทำคนเดียวเลยเหรอครับท่านไม่มีผู้ร่วมกระบวนการเหรอครับ
แต่ก็ยัง ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลอยู่ครับ ตอนนี้มีมีสองคนที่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 จับกลุ่มตัวมา
มีมีแต่ว่าเดี๋ยวเขาขยายผลต่อ
เห็นว่าทั้งสองความสัมพันธ์เกี่ยวข้องยังไงกันบ้างไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีความสัมพันธ์ครับแต่ว่าแต่ว่าในจังหวัดบริเวณนั้นก็เป็นแหล่งพักพักคนพักของนะครับก็ก็จับกุมได้เยอะของ ก่อนหน้านั้นเติมครับ ต่อไปครับ
ทั้งสองคดีที่จับได้เนี่ยครับท่านผู้ต้องหาให้การซัดทอดหรือว่าให้การยังไงบ้างไหมครับ
ก็ก็ในส่วนรับสารภาพเนี่ยเดี๋ยวขยายผลต่อไป ก็เป็นนโยบายของของทางรัฐบาลครับคือสั่งการมายังไงเราเราสามารถดำเนินการได้พร้อมปฏิบัติครับทางกองบัญชาการนครบาลก็พร้อมปฏิบัติครับไม่ว่านโยบายทางหน่วยไหนจะมายังไงครับ
ท่านครับขออนุญาตถามเรื่องคดี
ของสน.ดินแดงนะครับก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้กำชับเรื่องของพนักงานสอบสวนการรวบรวมหลักฐานเนี่ยเราออกหมายจับทั้งหมดสิบรายนะครับสิบรายเราติดตามจับกุมได้แล้วแปดรายนะครับคงเหลือสองรายนะครับสองรายดังกล่าวนะครับก็คือหนึ่งรายเป็นคนจีนนะครับซึ่งจากรายล่าสุดรายที่แปดที่คนจีนเข้ามาแล้วเราจับกุมตรงได้เขาก็ยืนยันว่าตัวนายเจียนเปี่ยวอูนะครับตอนนี้อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าเขาเจอล่าสุดก่อนที่เขาจะเข้ามาฝั่งเมืองไทยและถูกจับกุมนะครับนี่คือหนึ่งรายซึ่งเราประสานงานทางตมนะครับสืบสวนตำรวจภาคสองนะครับแล้วก็จังหวัดสระแก้วสืบจังหวัดสระแก้วช่วยกันนะครับในการติดตามจับกุมตัวคนจีนดังกล่าวนี้ตามหมายจับของสน.ดินแดงนะครับส่วนรายที่สองนะครับตำรวจนะครับจ่าสิบตำรวจนะครับ ดังกล่าวนะครับวีรยุทธเพชรรัตน์เนี่ยนะครับนำเรียนว่าณวันนี้นะครับเราติดตามถึงบ้าน ญาติพี่น้อง นะครับและก็ นะครับจากการสืบสวนนะครับประสานงานกับสืบสวน ต่างจังหวัดพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับตอนนี้อยู่นอกกรุงเทพมหานคร ใช้ชุดสืบสวนของกองบังคับการสืบสวนและสืบสวนนครบาลหนึ่งติดตามจับกุมอย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอยืนยันณตอนนี้นะครับว่าผู้ใด ที่ให้การที่พักพิงช่วยเหลือ นะครับสำหรับผู้ต้องหารายนี้นะครับต่อให้เป็นตำรวจพวกผมก็ยืนยันนะครับว่าจะตามล่าไม่เลิกนะครับเพราะฉะนั้นใครช่วยเหลือใครที่พักพิงด้วยประการใดๆนะครับก็ต้องมีความผิดนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามอย่างต่อเนื่องก็นำเรียนสื่อมวลชนเพื่อทราบนะครับ
นี่แหละอาศัยพี่น้อง
โอเคนะครับ
ครับผม